หลังจากนี้น้องไอซ์มีโอกาสที่จะรับงานด้านอื่นๆในวงการบันเทิงอีกไหมคะ หล่อมาก กลายเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ของรายการข่าวภาคค่ำของประเทศไทยที่ได้มีการนำเสนอข่าวการเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องชมพู่ที่มีการติดตามนำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่องทุกวันเป็นเวลากว่า 4 เดือนเต็มส่งให้ผู้ติดตามข่าวเกิดความรู้สึกเห็นใจและสงสารจนแปรเปลี่ยนเป็นความรัก สร้างชื่อเสียงให้กับหนึ่งในผู้ต้องสงสัยโดยนอกจากลุงพลและป้าแต๋นจะกลายเป็นขวัญใจของแฟนข่าวแล้วอีกหนึ่งคนที่แจ้งเกิดตามไปด้วยก็คือผู้สื่อข่าวหนุ่มไอซ์ สารวัตรกิจพานิชผู้สื่อข่าวของอมรินทร์ทีวี ผู้ลงพื้นที่ติดตามข่าวคดีการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่ก็กลายเป็นขวัญใจของแฟนข่าวตามไปด้วยส่งให้หนุ่มไอซ์ได้มีโอกาสร่วมขึ้นเวทีร้องเพลงกับลุงพล ที่งานบวงสรวงพญาเต่างอยและล่าสุดกับการร่วมเดินแบบในงานรำลึกถึงพี่เตี้ยมช.ของคุณอุ๊บวิริยะวันนี้เราจะนำประวัติของหนุ่มไอซ์ สารวัตรนักข่าวดาวรุ่งมาเล่าให้ฟังกันนะคะไอซ์ สารวัตรกิจพานิชเกิดวันที่ 15 มกราคม 2537 ปัจจุบันอายุ 26 ปี จบการศึกษาคณะนิเทศศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตและกำลังศึกษาต่อระดับปริญญาโทคณะสื่อสารการตลาดที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเช่นกันต่อมาได้เข้าทำงานเป็นผู้สื่อข่าวให้กับอมรินทร์ทีวีโดยหลังจากการเกิดคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เขาได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังชุมชนบ้านกกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารโดยทำหน้าที่รายงานข่าวและอาศัยอยู่ภายในชุมชนกกกอกได้สัมผัสใกล้ชิดกับคนในชุมชนจนทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นลูกหลานของชาวกกอกภายในเวลาเพียงไม่นานโดยเพราะเขาไม่ได้นอนพักที่โรงแรมแต่เลือกที่จะพักอาศัยอยู่ร่วมกับแหล่งข่าวในหมู่บ้านกกอกโดยทีมของน้องไอซ์เป็นผู้สื่อข่าวทีมเดียวที่กินนอนกับชาวบ้านและอาจเป็นเพราะการนำเสนอข่าวคดีน้องชมพู่มีการอัปเดตทุกวันต่อเนื่องเป็นเวลากว่า 4 เดือนเต็มหลายคนเริ่มเดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจถึงบ้านส่งให้กระแสลุงพลฟีเวอร์ได้เกิดขึ้นและกระแสคลั่งไคล้ผู้สื่อข่าวหนุ่มก็เกิดขึ้นตามไปด้วยเช่นกันจนทำให้มีการเรียกร้องอยากจะให้ลุงพลและหนุ่มไอซ์ร่วมเดินสายโชว์ตัวในงานต่างๆด้วยกัน ซึ่งก็ต้องรอดูหลังจากนี้ว่าจะมีงานอะไรติดต่อเข้ามาให้ทั้งคู่ได้ออกร่วมกันหรือไม่ หลายคนอยากรู้นะคะว่าหนุ่มไอซ์มีโอกาสที่จะได้เข้าวงการบันเทิง รับงานในฐานะนักแสดงหรืองานด้านอื่นๆในวงการบันเทิงหรือไม่นะคะ เรามีโอกาสได้สัมภาษณ์เจ้าตัวเราไปฟังกันเลยค่ะ
อ๋อ ต้องยืนยันแบบนี้ฮะทางช่องแล้วก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่คนรู้จักเขาก็บอกว่าห่วงจังเลยยังยืนยันว่าทำข่าวอยู่เหมือนเดิมนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนชักชวนไปงานวงการบันเทิงไป ปั๊บปั๊บแบมแบมอยู่แถวไหนบ้างอะไรเงี้ยครับรับเชิญก็ยินดีครับก็อยากจะมีประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกันถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับ
ก็ก่อนอื่นขอบคุณพี่อุ๊บวิริยะนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะเห็นผ่านทีวีบ่อยๆ แต่ว่า 4 เดือนที่ไม่ได้มาเจอคนเยอะขนาดนี้ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับ ยังไงก็วันนี้มาร่วมทำบุญกันก็ขอบคุณทุกท่านมีงานอื่นๆยังไงก็ติดตามกันต่อไปด้วย และอย่าลืมดูอมรินทร์ทีวีกันต่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ